แฟนหนุ่มของเก้าสุภัสสรา เก้าเปิดตัวแฟนหนุ่มหวานหลังโดนกระแสข่าวแย่งแฟนเขามา ก่อนหน้านี้นางเอกสาวเก้าก็ได้เจอกระแสข่าวแย่งแฟนคนอื่นแต่เจ้าตัวก็ได้ชี้แจงไปเรียบร้อย ว่าได้เช็คประวัติฝ่ายชายชวลิตเรียบร้อยแล้วถึงคบและแม้ว่าทั้งคู่นั้นจะกำลังคบหาดูใจกันตั้งแต่หลังวาเลนไทน์ที่ผ่านมา แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่เคยลงรูปด้วยกันสักครั้ง จนกระทั่งล่าสุดที่สาวเก้าและหนุ่มเชาควงกันไปสวีทหวานที่ประเทศญี่ปุ่น โดยสาวเก้าได้ลงรูปคู่สุดหวานเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นั่นเองล่ะค่ะ ซึ่งแฟนหนุ่มอย่างเชาชวลิตที่แฟนๆคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั้น ก็เป็นบทผู้หมวดในละครเลือดข้นคนจาง ซึ่งเป็นนักแสดงในความดูแลของโช ผู้จัดการคนเดียวกับมาริโอเมาเลอร์นั่นเอง และต้องบอกเลยว่าหนุ่มเชานั้น ตี๋หล่องานดีหุ่นแซ่บของแท้เลยล่ะค่ะ